ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญมากนะครับของ CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ โฉมนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี้รถผมวิ่งมา ประมาณเกือบๆ สามหมื่น โลนะครับ มันก็จะเริ่มมีอาการแล้ว ครับ ลองฟังดูนะครับ เสียงมันจะเป็นแก๊ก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  ต้นเหตุของมันมาจากอะไร มันมาจาก โซ่ราวลิ้นนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวดันโซ่มันนะครับ มันเสื่อมสภาพ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลองเปลี่ยนดูนะครับ อ่าครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมี ประแจนะครับ เป็นประแจเบอร์แปดนะครับ แล้วก็ไขควงนะครับ วันนี้นะครับ เบิกศูนย์มาเลยนะครับ ไม่แพงนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้น ถูกกว่าที่คิดไว้อีกนะครับ เดี๋ยวผม ทำการรื้อเลยดีกว่า สักครู่นะครับ นี่นะครับ เวลาขัดน็อตออกนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ตัว ดันโซ่ราวลิ้นของเรานะครับ เวลาขัดน็อตออกก็ใช้ ประแจเบอร์แปดนะครับ ขันบริเวณนี้นะครับ สองตัวนะครับ น็อตสองตัว ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ เวลาขัน ควรจะขันออกพร้อมๆกันทั้งสองตัวนะครับ ไม่อย่างนั้นเกลียวมันจะรูดได้นะครับ เพราะว่าสปริง สปริงของตัวดันโซ่มันจะดันอยู่กับโซ่ข้างในนะครับ ถ้าเราเอาข้างใดข้างหนึ่งออก น็อตอีกตัวมันอาจจะรูดได้นะครับ เดี๋ยวผม ถอดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้นะครับหลังจากที่ผมก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการ ขันน็อตทั้งสองตัวออกนะครับ นี้เราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ดูดีๆนะครับมันจะมี โอ้ร้อนนิดนึงนะครับ <laughs> ที่จริงต้องทำตอนเครื่องเย็นนะครับแต่นี้ เพื่อ ผู้ชมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับวางก่อน อันนี้นะครับ นี่นะครับตัวมันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนวิธี ตรวจสอบดูนะครับว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มันอันนี้ด้วยนะครับประเก็นเหล็กอันนี้เก็บไว้ดีๆนะครับ โอเคครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับตัวมัน เนี่ยครับ เวลาเช็คว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ให้เอาไปทุบกับพื้นแข็งๆก็ได้นะครับทุบดูว่ามันมันยุบตาม แรงที่เราออกทุบลงไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับยุบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ดูนะครับตอนนี้มันยังยาวอยู่ประมาณนี้นะครับพอเราทุบลงไปนะครับกึ๊ก เนี่ยครับ หายไป ตามตามแรงที่เราออกเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับอย่างเงี้ยคือมันเสื่อมแล้วครับเวลา โซ่ราวลิ้นมัน เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงอยู่ข้างในนะครับมันก็จะฟาดตัวนี้นะครับถ้า ถ้าของที่มันยังใช้ได้อยู่มันก็จะไม่ยุบตามนะครับแต่ถ้ามันยุบตามก็คือ ก็ต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับมัน มันก็อาจจะไม่มีอะไรมากครับแต่ว่ามัน มีเสียงดังน่ารำคาญแล้ว ใช้ไประยะยาวนี่มีผลกับโซ่แน่นอนนะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาดูชิ้นใหม่กันเลยนะครับที่ผมซื้อมานะครับ นี่นะครับจะมาทำแกะการ แกะมันออกจากซองนะครับ ห่อมาดีมาก <laughs> นี่นะครับตัวใหม่นะครับ เราก็จะต้องใช้ประเก็นตัวเดิมนะครับประเก็นเหล็กนะครับตัวเดิม นะครับ แล้วก็ หัวน็อตตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะมียางโอริงอยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับใช้ร่วมกัน อันนี้นะครับตัวใหม่ อันนี้คือเขาขันเข้ามาให้อยู่แล้วนะครับ ขันให้สุดนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิด เอ่อ เราได้มานะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ขันนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอเราเอาไปใส่ที่ตัวรถมันก็จะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันแข็งครับ มัน จะดันตัวโซ่ไว้นะครับ เราก็จะต้องทำการ ขันนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขันให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวก็แทกมันปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเด้งออกนะครับ ถ้าเรา คือตัวนี้มันจะมีหน้าที่ล็อกไว้เฉยๆนะครับ เวลาขันเราก็หาไขควงแบนก็ได้นะครับ มาขันเข้าไป นี่นะครับ ขัน เอ่อ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันขึ้นปึ๊บ จังหวะมันจะขึ้นมาสุดนะครับ สุดแล้วก็ออกแรงล็อกนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ มาเสียบเอาไว้ นี่นะครับ เสียบ ปึ๊บ เราก็ล็อกไว้นะครับ มันก็จะไม่หลุดไป ทีนี้เราก็เอาไปประกอบ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ลืมไป <laughs> ถ้าเอาไปประกอบที่ตัวรถเลยมันก็จะไม่ได้นะครับ เราจะต้องเอา อันนี้นะครับ มาใส่ไว้ก่อน ตัวเก่านะครับ อันนี้ถอดออกจากตัวเก่านะครับ หัวน็อตตัวนี้ กันน้ำมันเครื่องมันกระเด็นขึ้นมานะครับ มันก็จะมีลูกยางโอริงตัวนี้นะครับ ต้องแกะออกมาด้วยนะครับ จืด อ่ะ โอเคนะครับ ออกมาแล้ว นี่เราก็มาใส่แทนไปเลยนะครับ ใส่ไปที่ตัวใหม่ปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็ถอดออกอย่างระมัดระวังนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มันยังล็อกอยู่นะครับ เราไม่ต้องขันเข้าไปใหม่ ชึบ เราก็ขันนะครับ ตัวนี้ขันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เอามาประกอบใส่ที่ตัวรถนะครับ ประกอบกลับเข้าไปเลย ก็ ตัวนี้นะครับ ประเก็นนี้ที่จริงก็ เช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ อ่านะครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ พร้อมกับใส่น็อตนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาเจ้าตัวนี้เข้าไปแล้วอ่ะ มันจะติด ตรงเอ่อ เรือนลิ้นเร่งนะครับ มันจะติด มันจะติด เราก็จะต้องใส่น็อตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยกไปทั้งชุดนี่แหละครับ ก็ต้องเบาๆนะครับ ค่อยๆ ไม่งั้นมันจะดีดออกมาคืนอีก ครับ แล้วทีนี้ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปนะครับทีนี้ อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็ขันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะสุดแล้ว นี่ก็เริ่มทำการขันแน่นนะครับ ก็ พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวมันจะ รูดซะก่อนนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าผมก็ คือก็พอมีความรู้อยู่บ้างก็เลย ก็เลยมา service มา ลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ <laughs> เปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวลอง มา test กันเลยนะครับ เดี๋ยวพอเราสตาร์ทเครื่องเดี๋ยว เจ้าตัวดันโซ่ก็จะดีด ไป ดันกับโซ่เองนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงก็อย่างที่เห็นนะครับ มัน เวลาเราเร่งอ่ะ มันจะไม่มีเสียงดังน่ารำคาญ เสียงแก๊ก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 นะครับ ตอนนี้มันก็เงียบแล้ว ครับ โอเคครับ ก็ ก่อนจะจากลาเนาะ ผมก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ เป็นครั้งแรกก็ ช่วยกันกดปุ่ม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ ช่วยกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ออกมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ